พอเราเปิดเครื่องมาใหม่ใช่ไหมคะ แล้วเราต้องการที่จะเปลี่ยนวันที่ แล้วดูดิวันเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นวันที่ ยี่สิบ เดือน ห้า ปี สองห้าหกสี่ แต่ปีนี้มา สองห้าหกห้า เดือน หนึ่ง แล้วคือแบบมันนานมากเลยใช่ไหม กว่าจะต้องปิดอะ แล้วตอนแรกอะการปิดระบบมันจะมีทั้งหมด สิบ ขั้นตอน ทีเนี้ยเราจะลดเหลือไม่กี่ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือเข้ามา ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หก เอฟ หนึ่ง ตกลง สอง หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ตกลง แล้วก็ เอฟ หนึ่ง ตกลง ศูนย์ ศูนย์ สอง ไป แล้วก็รหัส ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า ตกลง Enter ทีนี้ไปที่ สองห้า ก่อนค่ะ คำสั่งแรก กด เอฟ หนึ่ง สองรอบ
ประเมินโครงการยิ้มใสไหว้สวยนี่ไงโครงการคุณธรรมโควิด
แล้วก็สักครู่นะคะ
ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
แล้วก็กดไม่สำรองทั้งสองครั้ง หลังจากนั้น สามหนึ่งแปดหนึ่ง ค่ะ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ปิด กดออก สามหนึ่งแปดสอง เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ปิด มันไม่มีอะไรต้องถ่าย เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย ทีนี้เสร็จปุ๊บ คำสั่ง สองหนึ่ง เพื่ออนุมัติก่อนทำงานประจำวันครั้งต่อไปได้เลย กด เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง แล้วก็มันจะวนลูปเดิมแบบนี้ ก็คือไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ สองห้า ใหม่ แล้วก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย